สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 18 หลังหวยออกนะคะ วันนี้เป็นวันพระ สวัสดี FC ทางช่องของ Kanya Channel นะคะ เช้านี้แอดก็ลองขอจุดธูปนะคะ ธูปตัวเลขเนาะ ขอเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ว่าแอดจะโชคหมานบ่ เพราะจุดของวันที่ 17 มกราคม 2569 ไม่มานะคะ เลข 68 ไม่มานะคะ แต่แอดบ่แม่นคนจับเนาะ ธูปเลขตัวนั้น อันนี้แอดจับเองนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ ว่าจะมาตัวไหน ออกตัวไหนลูก เลขออกตัวไหน 45 อีกติ แม่ก็ได้ยินแต่ 45 กับ 15 แท้ ฮะ มันจะมาลาวมื้ออื่นอีกบ่ มาอีกไหม บรรยากาศเช้านี้ 6 โมงกว่าๆ นะคะ FC 6 โมงเช้านะคะ ท้องฟ้าเป็นสีแบบนี้ เหมือนฝนจะตกเลยเนาะ FC นกน้อยเคียงคู่ <laughs> ไปแล้ว เห็นชัดมาก ธูปอันนี้แอดเป็นคนหยิบนะคะ ธูปอันแรกของปีนั่นเป็นแม่ฝันแม่นหยิบนะคะ แต่ก็บ่แน่ค่ะ ตามก็ได้ บ่ซั้นก็เอาสองตัวแรกของแม่ฝันแม่นที่แอดจุดไป 68 หรือ 98 เนาะค่ะ มาจับวินใส่ 52 ก็ได้ ตัวที่สองนี่น่าจะเป็น 2 นะคะ แม่เหมือนธูปจะแตกเลยนะคะ FC จะแตกไหมเนี่ย จะแตกไหม ด้านข้างเพิ่นน่ะมันจะแตกนะ เมตตากรุณาลูกด้วยเถิด ขอให้แตกปังปัง แค่สองตัวนี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ ขอให้แตกทีเถิด 52 หรือ 25 นะคะ เอ๊ะ ก็แปลกนะ แอดจุดได้ 2552 เป็นปี พ.ศ. ของปีที่แล้ว แม่ฝันแม่นจับธูปให้แอด ที่แอดจุดงวดที่แล้วนะคะ มันก็เป็น 68 หรือ 98 นะคะ หรือ 68 มันก็เป็นของปี พ.ศ. ปีที่แล้วคือกันนะคะ FC ถ้าสังเกตดีๆ เนาะ เออ ก็แปลกนะ เพราะฉะนั้นนะ แอดว่าแอดจะเอาไปจับวินใส่กันนะ โอเค ชัดเจนนะคะ ชัดเจน ชัดเจน เดี๋ยวแอดจะไปเขียนให้เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปเลขธูปนะคะ สวัสดีค่ะ <coughs> เสียงหายไปไหนหนอ <laughs> โอเคค่ะ แอดมาเขียนเลขให้แล้วนะคะ ตามต่อเลขธูปเนาะค่ะเนาะ FC เมื่อวานนี้ผู้ใดถืกเลขนะคะ คนบ่ถืกก็สู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะ ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอนะคะ ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ สู้ๆ ต่อไปนะคะ FC เนาะ และก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ตื่นเช้ามาก็สู้งานเช้าวันใหม่เนาะค่ะเนาะ แอดเองก็เช่นกันค่ะ มีหน้าที่วางแนวทาง แอดก็ต้องมาวางแนวทางเนาะค่ะเนาะ หลังจากหวยออกนะคะ หวยออกเมื่อวานนะคะ สามตัวหน้า 299 815 สามตัวท้าย 662 363 สองตัวท้าย 02 นะคะ รางวัลที่ 1 878 972 นะคะ มาค่ะ FC แตกอีกแล้วนะคะ เลขน่าลงทุนทุกงวดนะคะ ไปไทยไปลาวได้เบิดนะคะ แอดวางแนวทางให้ทั้งคลิปสั้นคลิปยาวนะคะ ถ้าใครติดตามแอดนะคะ ก็จะรู้จะเห็นนะคะ กดติดตามไว้นะคะ เวลาแอดลงคลิปใหม่ๆ ก็จะได้เห็นเนาะค่ะเนาะ ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ เป็นแค่แนวทางนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้งวดวันที่ 2 เนาะค่ะเนาะ 1 แตก 706 17 ก็ 972 นะคะ แล้ววันที่ 1 เดือน 2 69 รอผลเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เลข 6 อะค่ะ เราต้องกันนะคะ กัน 6 เป็น 9 กัน 9 เป็น 6 นะคะ เพราะเลขตัวนี้อันตรายนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เรามาเว้ากันด้วยเรื่องเลขธูปนะคะ ของงวดวันที่ 2 มกรานะคะ เป็นแม่ฝันแม่นแล้วจับธูปให้แอดเนาะ แล้วแอดเป็นคนจุด บ่แตกนะคะ 98 หรือ 89 นะคะ แอดจะขอตามต่อนะคะ ตามต่อก็คือ งวดนี้แอดจับได้ แอดจับเองนะคะ แล้วแอดจุดมื้อนี้เป็นวันพระนะคะ วันที่ 18 มกรา 2569 อะค่ะ แอดจุดไปเมื่อเช้าเนาะค่ะเนาะ แอดจุดได้ 52 นะคะ เดี๋ยวแอดจะขึ้นเลขธูปไว้บนหน้าจอให้เบิ่งนะคะ แล้วทีนี้แอดเอามาจับใส่กันนะคะ FC เอามาจับใส่กันนะคะ เพื่อได้สลากกินแบ่งรัฐบาล 3 ตัวหน้า 3 ตัวท้ายนะคะ เราเอามาจับเป็น 852 หรือ 985 982 แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเอามาตัดเล่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ก็ได้ 98 52 95 85 82 อย่าลืมเช่นเคยค่ะ FC ถ้ามีเลข 9 กับเลข 6 นะคะ เราต้องกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปกลับนะคะ บนล่างด้วยนะคะ บ่กลับเราตับแตกทันทีนะคะ สำหรับผู้มีทุน หรือว่าเลขน้อยโตนะคะ มันน่าเสียดายมากนะคะ ถ้า 3 ตัวเราก็ต้องรู้จักตัดเล่นนะคะ ถ้า 2 ตัวเราก็ต้องทั้งตัดเล่นทั้งไปกลับนะคะ FC จะได้บ่พลาดเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานแอดก็ได้นะคะ แต่ว่าแอดก็ไปได้ในแอปเป๋าตังนำเนาะ 02 เป็นเลขเสี่ยงเซียมซีของแอดนะคะ เดี๋ยวแอดจะไปขอโชคลาภเพิ่นต่ออยู่ค่ะ ขอเพิ่นต่อเนาะค่ะเนาะ รู้สึกว่าช่วงนี้ดวงเปิดแล้วเพิ่นให้ค่ะ โอเคค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ